สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่วยบักขามส้มบ้านขามหนองกี่ ผู้ที่มีดนตรีในหัวใจและบ่มีดนตรีในหัวใจบ่จำกัดวัยและอายุครับผม สบายดีพี่น้องสปปลาวสุผู้สุคน Good eve uh, good morning everybody all the world. uh, come to take uh, come to a look take a look how can I cook the rice in the morning for my breakfast. มาเบิ่งกันพี่น้องว่าสิหุงข้าวสุกบ่ยามมื้อเช้าหุงฟืนนะครับเด้อพี่น้องจักสิเป็นจั่งใดเนาะไฟก็บ่เดือดบ่บ่มอดบ่แจ้งฝนตกครับพี่น้องบ่มีฟืนถ่านก็บ่บ่เบิดพอดีโอ้ยหม้อบ่เดือดพี่น้องให้เบิ่งครับหม้อหม้อบ่ค่อยเดือดครับผมนี่น้ำบ่ทันเดือดอยู่พี่น้องของตะควรออก <laughs> หุงข้าวครับผมหุงข้าวนี่แหละครับฟืนฟืนที่ผ่าไว้นะครับมันก็มีถ่านอยู่แน่แล้วครับผมนี่ครับฟืนที่ผ่าไว้นี่ครับนี่ครับประมาณนี้ครับผมเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อนี่ครับเจ็ดโมงเจ็ดโมงกว่าแล้วครับยังบ่ทันได้อันข้าวบ่ทันสุกอยู่จั่งซี้ล่ะครับอยู่ทุ่งนาอยู่อั่นไร่บักโมคือเก่าพี่น้องมาแล้วมาแล้วคนแย่งซีนก็ได้มาแล้วพี่น้องคนแย่งซีนก็ได้เห็นเฮ็ดหยังก็แล่นมาอั่นหาได้เลย เบิ่งเอาพี่น้อง ดังไฟ เพื่อนๆครับ ดังไฟก็จะประมาณนี้นะครับดังไฟ ภาษาเหนือกับภาษาอีสานก็ดังไฟคือกันครับ ภาษากลางก็ก่อไฟนะครับก่อไฟทำอะไรครับก่อไฟหุงข้าวจะได้กินบ่น้อข้าวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยจะได้กินอยู่ดอกว่าเดี๋ยวก็มาเบิ่งตอนน้ำเดือดปุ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 ดพี่น้องฝนมันตกครับพี่น้องฟืนก็เบิดฟืนก็หายากยากนี่ฝนมันตกเห็นบ่ครับเนี่ยดุนฟืนก็มีซ้ำนี่แหละครับผมอ้อเจาะอืมพาออกวังหนึ่งเนี่ยครับดุนนี่เป็นอันไม้แก่นนะครับหากไม้ก็ประมาณนี้ครับมาเบิ่งครับหุงข้าวสิได้กินบ่พี่น้องเอ้ยก็เลยใช้เวลาหุงข้าวหุงข้าวเวลาเดียวกินสามเที่ยครับเช้ากลางเว้นแลงนะครับผมครับกับฝาหม้อมาตั้งครับพี่น้องนี่ฝาหม้อมาตั้งเอาหม้อมาตั้งให้มันอะไรครับเดี๋ยวก็เดือดครับบัดนี้ใส่อันฟืนแห้งแล้วบ่โดนหรอกครับเดี๋ยวก็เดือดหาแนววีก่อนพี่น้องหุงสุกอยู่ดอกครับซ้ำนี่เพราะว่ามันอันไฟมันอันหม้อมันร้อนแน่แล้วครับบัดนี้ก็ยังต้องการเร่งนะครับเร่งให้มันเกิดความร้อนแห้งๆน้องๆหนูๆห้ามเลียนแบบนะครับการก่อไฟเองต้องมีผู้ปกครองนะครับต้องมีผู้ปกครองอันให้คำแนะนำด้วยครับเด้อก่อไฟเองบ่ได้ครับมันคันไปก่ออันนั้นบ่ได้ครับต้องมีผู้แนะนำนะครับถือว่าเป็นความชำนาญพิเศษความชำนาญนะครับในการควบคุมบ่ให้ไฟเนี่ย ลามไปติดหม้องอื่นครับผมก็ต้องมีผู้ปกครอง ให้คำแนะนำครับอันนี้ก่อฟืนหุงข้าว น้องๆหนูๆ ดูได้ครับแต่ว่า เอ่อทำตามได้แต่จะต้องมีผู้ปกครองนะครับ เอามาเอาแนววี่ซะก่อนพี่น้องแนววี่เฮากับอีหยังครับ นี่แหละครับแนววี่เฮา นี่เป็นหมวกครับ พี่น้อง ใส่หมวกก็ได้ วี่ก็ได้ครับ เห็นบ่ครับลุกแล้วนี่แหละแนววี่เฮา นี่ครับให้เบิ่งชัดๆอันนี้เป็นหมวก เป็นหมวกเฮาครับหมวกใส่เฮานี่แหละครับ ยังบ่มีอันแนวพัดก็นี่แหละครับอยู่ทงอยู่ไฮ่อยู่นา เบิ่งบรรยากาศเช้าๆเด้อพี่น้องให้บักโม ฝนลิ้นฝนตกฝนหะฝนห้วยเบิดมือ งามครับบักโมงามพุ่นน่ะ ขึ้นเขียวอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มเลยมีแต่บักโมทั้งนั้นแหละครับผม นี่ ขึ้นเขียวอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่เถียงนี่แหละครับผม หุงข้าวกินจากของครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อครับมันสิเดือด ครับ ถ้าเบิ่งมาเบิ่งตอนเดือดครับผม ไฟก็ลุกแล้วครับ หลังจากถือกันฟื้นแก่นเข้าไป ครับผม นี่แหละครับวิธี ของเกษตรกรวิถีของการ อันเพิงผ้า ตนเอง เพิงผ้ากับของ เดี๋ยวมาเบิ่งถามเบิ่งตอนต่อไปครับผม โอ้ยไฟลุกบักคักเลยพี่น้องเอ้ย รับรองเดือดแน่นอนครับหม้อเดือดแน่นอนครับ เดี๋ยวถามว่าเบิ่งตอนนั้นฟาร์มเอ่อตอนหม้อเดือดนะครับ ตอนนั้นน้ำเดือดเดี๋ยวไปเตรียมข้าวสารกันครับผม มาเบิ่งต่อครับพี่น้องว่าน้ำเดือดไป ใกล้สิเดือดแล้วครับใกล้สิเดือดแล้ว นะครับใกล้สิเดือดแล้วได้ยินเสียงซาๆแล้วครับผม นี่ครับได้ยินเสียงซาๆแล้วครับ นี่ครับเขา พี่น้องเอ้ย ข้าวสารเด้อครับข้าวสารที่กรอกหม้อครับนี่แหละข้าวสารกรอกหม้อเป็นข้าวมะลิแดงครับผมข้าวมะลิแดงนะครับก็หุงถ้วยหนึ่งจังซี่แหละครับโอ้เสียงเพลงเขาเจ้าเปิดอยู่เป็นบักสามกิโลสี่กิโลก็ยังดังมาฮอดนี่พี่น้องเอ้ยมันสิได้ยินบ่น้อในโทรศัพท์ครับเบิ่งเด้อพี่น้องว่าน้ำเดือดหรือยังพี่น้องโอ้เดือดแล้วครับเดือดแล้ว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 บัดนี้ก็เทข้าวได้เลยครับนี่แหละข้าวสารเฮาเทไปเลยครับบุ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 บแล้วพี่น้องนี่ครับเทเลยบัดนี้นั่นครับเบิดแล้วครับเทแล้วก็เฮ็ดจังไดพี่น้องคนมนุษย์มนุษย์ก็ได้ครับพี่น้องคันบ่คนนะครับจังซี่แหละครับคนเพื่อบ่ให้มันติดก้นหม้อนะครับมาเบิ่งต่อนะครับมาเบิ่งนี่เบิ่งครับพี่น้องมันก็พอใส่ไปแล้วสักประมาณจักอันห้านาทีนะครับมันก็สิเดือดคือข้าวตอนแรกแนมบ่เห็นเม็ดข้าวเลยแม่นบ่ครับน้ำมันหลายตอนนี้น้ำมันก็เริ่มให้เม็ดข้าวแตกนะครับเฮาคนจังซี่เพื่อบ่ให้อันมันติดก้นหม้อนะครับแล้วก็สิได้ยินแล้วครับเนี่ยกำลังพอดีเลยนะครับวิธีการยินก็บ่ยากครับพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งตอนนี้ก็สิปิดฝาแล้วนะครับเอ่อเพื่อนๆครับเป็นการหุงข้าวแบบสะเด็ดน้ำนะครับเป็นการหุงข้าวแบบไอ้ไอ้รินน้ำนะครับรินน้ำทิ้งนะครับไม่ก็ขัดหม้อนะครับอันนี้เขาเรียกไม้ขัดหม้อนะครับอันนี้เขาเรียกฝาหม้ออันนี้เขาเรียกหม้อนะครับอันนี้เขาเรียกตะแกรงนะครับอันนี้เขาเอิ้นเตาครับนะครับนี่กำลังเดือดได้ยินเสียงบ่พี่น้องบุบบับบุบบับบุบบับหามาเบิ่งตอนยินเด้อครับบัดนี้ครับพี่น้องยกหม้อไปยินครับผมอึ๊บชึบโอ้ ฝาบ่แน่นเด้อพี่น้องมาเบิ่งครับพี่น้องญิ่นข้าวนี่ครับมาเบิ่งญิ่นข้าวเป็นจั่งใดนี่ครับอันนี้คือญิ่นข้าวนะครับภาษาอีสานว่าญิ่นข้าวพี่น้องก็คือการหุงข้าวแบบไปสะเด็ดน้ำนะครับหุงข้าวแบบไอ้รินน้ำส่วนน้ำข้าวนี่ครับก็กินมาแต่เด็กๆมื้อนี้ก็สิกินคือเก่าล่ะน้ำข้าวครับปกติก็สิญิ่นถิ่มแต่มื้อนี้ก็อันกินคือเก่าครับแต่คนอื่นเขาญิ่นถิ่มนะครับเพราะว่าเด็กน้อยสมัยใหม่ก็บ่ค่อยกินแล้วครับมีแต่ผู้เฒ่ายุคเก้าศูนย์นี่แหละครับที่กินน้ำข้าวแซ่บคือกินน้ำอันนั้นแหละครับน้ำญิ่นข้าวกินแซ่บคือจั่งกินน้ำมันนมนี่แหละครับผมนี่ให้เบิ่งโอ้มือบ่เที่ยงพี่น้องเอ้ยนะครับก็สิยาวจักหน่อยล่ะครับก็สต็อปไว้ถ่ายนะครับขั้นขั้นตอนนี้ก็คันถ่ายรวดเดียวย้านอันมันความยาวคลิปมันบ่พอนะครับก็เลยสต็อปไว้ภาพก็อาจสิบ่ต่อเนื่องปานใดครับผมครับนี่ให้เบิ่งว่ามันย่อยลงจั่งใดครับนี่ปกโปกปกปกครับเดี๋ยวมาเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งนะครับครับอันนี้เราก็สิไปเบิ่งเตรียมไฟเพื่อที่จะอุ่นนะครับก็เอิ้นว่าอันอันนั้นข้าวครับคันไฟแรงเกินไปก็มันก็สิอันนั้นครับคันไฟแรงไฟแรงหลายมันก็สิเฮ็ดให้ข้าวไหม้นะครับก็ มาเคลียร์ถ่านหน่อยหนึ่งครับ เอาขี้เถ้าปกจักหน่อย เพื่อบ่ให้เข้าก้นหม้อนี่ เพื่อบ่ให้เข้าก้นหม้อนี่มันอันนั้นครับ มันไหม้ นี่แหละจักหน่อยหนึ่งครับผม อ่า เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนกันต่อไปครับ มาเบิ่งครับหลังจากญิ่นน้ำเสร็จนะครับ มันสิเป็นจั่งใด นี่ข้าวก็สิเป็นจั่งซี้ครับ จะต้องเคลียร์มันลงไปนะครับ เคลียร์หยังครับ เพื่อให้มันสุกทั่วๆครับผม ครับปิดฝาครับพี่น้อง คือเก่าปะเนี่ย อันนี้ยังไม่สุกเลยครับ ต้องไปอันค้างไฟก่อน เอาต้องไปอุ่นไฟก่อนนะครับ เพื่อนๆ ต้องไปอุ่นไฟก่อน ถือโอกาสยกมือเดียวครับ นี่ครับ ที่เตรียมขี้เถ้าไว้เมื่อกี้ครับ นี่ครับ ครับผม ตั้งอีกประมาณห้าถึงอันสิบนาทีก็สุกแล้วครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งตอนสุกกันเด้อพี่น้องสิแซ่บบ่แซ่บ นี่ครับพี่น้องน้ำข้าวเฮาได้น้ำข้าวนะครับ กินแซ่บคือนมคือกันครับ สีสีออกแบบสมๆหน่อยหนึ่ง นี่ครับพี่น้องน้ำข้าวญิ่นแล้วนะครับ ใส่แก้วแล้ว บัดนี้ก็สิกินให้เบิ่งพี่น้องเด้อ นี่นี่เด้อน้ำข้าวบ่แม่นเว้าเล่นนะครับผม กินอีหลีพี่น้องกินอีหลี เบิ่งครับเนี่ย